เนื้อที่ใช้นี่จะเป็นเนื้อวัวนะครับเป็นเนื้อติดมันนะครับก็จะได้ หนึบหนึบกรึบกรึบอร่อย เครื่องแกงก็จะมีตะไคร้ พริกแห้ง หอมแดง หอมแดงก็จะเป็น มีน้ำนะครับก็จะใส่ที่หลัง เครื่องแกง คั่วแค่พอหอมนะครับตอนนี้ก็หอมมากเลยนะครับ หอมจนน้ำตาไหล หอมดีแล้วก็จะใส่เนื้อไปไป ตอนนี้ก็แสบตามากเลยนะครับ กลิ่นเครื่องแกงของเรานี่ก็ทำให้เราน้ำตาไหลได้ น้ำปลา น้ำปลาร้านี่ เยอะๆผงนัว ใส่มากอร่อยมาก ใส่ไป ผัดต่อ เนื้อของเรานี่ก็เกือบสุกแล้วนะครับเราก็จะใส่กวางตุ้ง กวางตุ้งนี่หั่นแล้วใส่ไป มะเขือนะครับมะเขือที่แช่น้ำแล้วใส่ไป ผักชีลาว อย่างนี้เราก็เด็ดไว้หมดแล้วนะครับ ผัดต่อ แกงอ่อมนี่ก็น้ำขลุกขลิกนะครับก็ใส่น้ำลงไปนิดหน่อย แบบนี้ เดี๋ยวน้ำจากผักก็จะออกไปอีก แกงอ่อมนี่ก็ขาดไม่ได้เลยนะครับนี่ข้าวคั่ว อืมใส่ไปแล้วก็หอมขึ้นมาทันทีเลยนะครับนี่ หอมมากเลย
ไม่เดินเลยนะ
ทุกอย่างสุกดีแล้วนะครับรสชาติก็เป็นที่น่าพอใจก็จะใส่ ต้นหอมนะครับต้นหอมหั่นท่อน แล้วก็ ใบแมงลัก แล้วก็ คนต่อ น้ำนี่แบบขลุกขลิกแบบนี้เลยนะครับอืม อ่อมเนื้อพร้อมขึ้นโต๊ะรับประทานแล้วครับนี่นะครับใช้ เนื้อเราครึ่งกิโลกรัมเลยนะครับนี่ครับเพียบเลย เต็มชามเลย อ่อมเนื้อขึ้นโต๊ะพร้อมรับประทานแล้วครับ เนื้อนี่ติดมันนะครับเหนียวหนึบหนับกรึบกับกำลังดี อ๋ออ๋อบะหมี่บอกเดี๋ยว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 ขอชิ้นหนึ่งขอชิ้นหนึ่ง เนื้อกินได้เลยนะครับเยอะๆนะครับเพราะว่าทำมาครึ่งกิโลกรัมนะครับนี่ครับชามนี้ก็มีแต่เนื้อครับผัก หดมาแล้ว อืม สดน้ำ อืมยังเคี้ยวจับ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 อยู่เลยนะครับ ผักนี่ก็จะใส่มีถั่วฝักยาวจะมี กระหล่ำปีมีอะไรเพิ่มก็แล้วแต่นะครับตามชอบเลยนะครับ เมนูนี้ก็ผักเยอะๆนะครับ เป็นไงครับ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  โอ้